เราจะซื้อมาในราคาที่ประมาณ
ใช่
3,000 บาทนะครับผม
เราเลยแบบว่าอยากได้คุณน้าก็เลยแนะนำเป็นตัวนี้แนะนำในคลิปนี้ว่าวิธีการใส่เป็นยังไงวิธีการเอาออกเป็นยังไงแล้วก็อยากจะบอกแบบให้ดูสีคุณภาพสีอะว่ามันเป็นตัวไหน
ถ้าเลือกได้ก็คงจะกลับไปซื้อพวกกล้อง Impact ให้เรา
ถ้าเลือกได้ก็คงจะกลับไปซื้อพวกกล้อง
ให้ติดตามด้วยครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราสองคนจะเข้ามาแนะนำกล้องฟิล์มกันนะครับผมกล้องฟิล์มของเราจะเป็นตัวนี้เลยนะฮะตัวนี้นะครับเราซื้อมาจาก ตลาด JJ Green 2นะครับเป็นร้านของคุณน้าคนหนึ่งนะครับเขาจะวางขายกล้องฟิล์มมาเยอะเลย เราจะซื้อมาในราคาที่ประมาณ
ใช่
3,000 บาทนะครับผมตัวนี้มีชื่อรุ่นว่าอะไรครับ
Yashica Electro 35 ค่ะ ก็กล้องตัวนี้นะคะคุณนาเขาแนะนำมา คือรูปกล้องตัวกล้องมันจะสวยแบบนี้เลยคือเราชอบดีไซน์แบบนี้เราเลยแบบว่า อยากได้คุณนาก็เลยแนะนำเป็นตัวนี้ Yashica Electro 35 ค่ะคุณนาเขาอ่ะก็จะบอกว่า สีกล้องอะไรอย่างเงี้ยมันจะคมกว่าแต่สำหรับมือใหม่อ่ะอยากจะแนะนำเป็นตัวไหนนะชื่อว่าอะไร
ตัว Compact
ตัว compact แล้ว
พวกที่
compact มันจะถ่ายง่ายแต่ถ้าเป็นตัวเนี้ยตัวแบบเนี้ยเป็นกล้องรุ่นแบบเนี้ย คือมันต้องปรับเองอะไรเองหมดเลยตัว ISO ตัวนี้เนี่ยแล้วก็ตัวเนี้ยเห็นปะ คือมันก็ต้องปรับเองหมดเลย แล้ว อยากจะแนะนำเป็นตัว compact มากกว่าสำหรับมือใหม่สำหรับเราก็ถ่ายยากเหมือนกันแต่เราก็เรียนรู้ต่อไปแล้วทีเนี้ยคือ ไม่อยากจะบอกเลยว่าถ่ายเสียไป2ฟิล์มแล้ว ก็ คือเพราะว่าเราใส่ฟิล์มได้แหละแต่วิธีการเอาออกเราอะไม่ถูกต้องก็เลยอยากจะแนะนำสำหรับมือใหม่อะคือก็จะมาแนะนำในคลิปนี้ว่าวิธีการใส่เป็นยังไงวิธีการเอาออกเป็นยังไงแล้วก็อยากจะบอกแบบให้ดูสีคุณภาพสีอะว่ามันเป็นตัวไหนอันนี้เราจะใช้เป็น โกดัก200เขาเรียกโกดัก C 200ใช่ปะ
Kodak Gold ป่ะ
โกดักโก200พูดผิดก็อยากจะมาให้ดูสีกล้องตัวนั้น จะเป็นยังไงนะคะก็ลองไปดูกันเลย
ต้องใส่ในรูนั้น เพราะมันจะหมุนอย่างเงี้ย ไอ้ตัวเนี้ยเป็นตัวผลักดันน้ำเตย เราก็หมุนให้จนมันแน่ใจว่าเข้าอย่างนี้ เราถึงจะปิดฝากล้องแล้วไม่ต้องเปิดเลย
จนกว่าจะถ่ายหมดแล้วก็
ถ่ายหมดอ้อกับออกลับถึงจะเปิด แต่นี่ถ้าฟิล์มเดินไม่เดินเราสังเกตตัวนี้ได้ ตัวนี้ต้องหมุนตาม หมายถึงตาม นะหมุนตามที่เรากดทิ้งสองครั้งเพราะไอ้ที่เรายื่นตัวเนี้ยมันถูกแสง
ไม่ได้ใช้
มันเราจะต้องถ่ายไม่ได้ เราก็ขึ้นอีกทีอันเนี้ยอาจจะถ่ายได้แต่มันก้ำกึ่งแล้วตัวที่แสง
ขอบคุณค่ะ
เรากดนี่เลย กดตัวตูด
อ๋อกด
ถ้าไม่กดตูดไปฝืนมันไอ้น้ำเตยมันขาดก็อัดลูกไม่ได้ ล้างถึงล้างได้ก็อัดไม่ได้
กดทีเดียวใช่ไหมคะ
ไม่รู้แต่มันจะเด้งหรือเปล่าถ้าไม่เด้งก็กดทีเดียว เพราะว่าบางยี่ห้อมันเด้งกลับต้องกดอีก
อ๋อ
แต่นี่ไม่มีอะไรเราจะรู้ว่าสุดไม่สุดเนี่ยมันจะสะดุดมือปึ๊บหนึ่งเนี่ยอย่างเงี้ยสุดละอย่างเงี้ยเราได้ละเปิดได้แต่ฟิล์มก็ยังเข้าไม่หมดมันก็เป็นส่วนดี
อืม
เนี่ยมันหลุดมาอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยคือยังไม่ได้ทำอะไร
ก็เป็นยังไงกันบ้างครับกับการรีวิวกล้องของเรานะฮะก็ อาจจะมีข้อผิดพลาดบ้างมากไม่มากก็มากถึงมากที่สุดนะครับเพราะว่าเราก็เป็นมือใหม่ในการเล่นกล้องฟิล์มเหมือนกันซื้อมาเล่นเหมือนกันแล้วก็
ใช่ ใช่
เล่นไม่เป็นเหมือนกันก็เลยถ้าเลือกได้ก็คงจะกลับไปซื้อพวกกล้อง Impact ให้เรา
ถ้าเลือกได้ก็คงจะกลับไปซื้อพวกกล้อง
มีประสบการณ์มากกว่านี้ก่อนนะครับผมเพราะว่าซื้อมาตอนแรกก็เล่นไม่เป็นผมถ่ายไปสัก3ฟิล์มได้มั้งทำเสียไป2ฟิล์มเพิ่งมารู้ว่ามันโฟกัสยังไง
ค่ะ เสียดายแต่ไม่เป็นไรฟิล์มที่3ได้ก็อยู่ในนี้เลยที่เอาให้ดูตอนนี้ก็กำลังเริ่มฟิล์มที่4แล้ว ก็ จะเป็นยังไงก็คลิปหน้าก็มาดูอีกได้นะคะ
ฝากกดติดตามด้วยครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ <laughs> บ๊า
นะครับ
ย
สวัสดีครับผม
จ้า
สวัสดีครับผมขอบคุณ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมารีวิวกล้องกันเป็นตัว Yashica Electro 35 นะคะ